สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาหยอดน้ำกรดจ้ะ พี่น้อง การหยอดน้ำกรด มาเบิ่งกันพี่น้อง หยอดน้ำกรดจ้ะ หลังจากที่กรีดไปแล้วพี่น้อง เขากะมาหยอดน้ำกรดจ้ะนี่
การหยอดน้ำกรดก็คนนานๆนะครับให้มันเนียนๆครับ นี่ครับเบิ่งเรื่องหน้ายางพี่น้องครับ หน้ายางนี่เรียบเนียนครับบ่มีห้อยเป็นบาดเป็นแผลเลยครับครับ มืออาชีพครับ นี่ครับ ตัวไหนออกไหนต้องออกพี่น้อง มีความรถ มีรถน้ำด้วยพี่น้องมีรถโก้ด้วยครับนี่ต้องเอาไม้คัดไว้พร้อมนะครับ
พี่น้อง จ้ะ อย่าง หยอดน้ำกรดพี่น้อง <laughs>
เก็บเก็บเศษได้ไหมครับเขาก็เอาเศษใบไม้เมี่ยงออกครับพี่น้องให้มันเรียบร้อยครับ สะอาดสะอาดครับเฮ็ดให้สะอาดสะอาดนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเขาเฮ็ดสกปรกไปมันเป็นภาระของโรงงานครับ เขาเอาดินเอาเศษดินเอาเศษใบไม้แม่งใส่มันก็สิไปคัดแยกออกมันสิเป็นภาระให้กับทางบริษัทเพิ่นครับ แล้วราคายางเขาก็สิบ่ดีครับบ่มีคุณภาพยางที่เขาส่งไปมันบ่มีคุณภาพครับ การกวนน้ำส้มเขากวนให้มันแน่นครับ นี่ครับพี่น้องบางทีมันมีใบยางตกมาเดี๋ยวก็ต้องเอาออกครับ
จักหน่อยนี่ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเด้พี่น้องจักหน่อยนี่
เขาก็พยายามเฮ็ดให้มันสะอาดนะครับก่อนยางครับ
นี่จ้ะตอนนี้ ต้นเดือนพฤศจิกาพี่น้องใบยังเขียวอยู่จ้ะ จักหน่อยนี่ใบใบยางสิเริ่มเริ่มเหลืองเริ่มแบบ
มาเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับ
ร่วง ร่วงร่วงโรยพี่น้อง
ตรงนี้ตัวนี้ครับเสาเดียวได้พี่น้องนี่ครับนี่ การคนนะครับอ๋อมันออกหลายมันก็ต้องคนหลายครับเขาก็ต้องใส่น้ำส้ม ปริมาณที่มากขึ้นครับ โอ้
อย่างจังเมียจ้ะนี่
รถตังก็หกเจ็ดเมตรครับ
อย่างเจ็ดเมียแล้วจ้ะ ออกดีพี่น้อง ประมาณนี้นะพี่น้องคลิป หยอดน้ำกรดมื้อนี้จ้ะ มาถ่ายทำไอ้จ้ะ ไอ้หยอดน้ำกรดพี่น้อง ไอ้กับพี่นางหุ่นพี่นางหยอดไปหอดไก่แล้วพี่น้อง นี่จ้ะ อย่างเจ็ดมีดพี่น้อง นี่จ้ะ ต้นใหญ่ก็ออกหลายพี่น้อง นี่จ้ะ เปลี่ยนถ้วยออกพี่น้อง เปลี่ยนถ้วยแล้วเขาก็เปลี่ยนถ้วย เปลี่ยนถ้วยใหม่พี่น้อง จ้ะ ประมาณนี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้จ้า พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งยางจ้ะ เจ็ดมีดพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ ออกประมาณนี้พี่น้องพ่อขายแล้วจ้ะ แต่ว่า ถามว่าพ่อขายแล้วพ่อพ่อขายไปพ่อขายแล้วพี่น้องขายได้เลยจ้ะ บุหลันกดขายได้เลยแต่ว่าของบุหลันนี่ บ่ทันได้ฮอดมือประมูลจ้ะ บุหลันสิได้กรีดซะอีกสองมือพี่น้อง สองมีดจังสิได้จังสิได้จกขายจ้ะ จ้ะ เจ็ดมีดก็สิเป็นแปดมีดเก้ามีดพี่น้องเป็นเก้ามีดบุหลันจังสิจังสิขายได้จ้ะ เพราะว่าเป็นถือมือประมูลพี่น้องประมูลยางจ้ะ คันพี่น้องมักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้ะพี่น้อง คลิปการกรีดยางจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า